สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ และช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์นะ 0954678770 นะคะ ก็หรือใครจะแคปรูปนะคะ เพิ่มเพื่อนก็ได้นะคะ พี่ๆค่ะวันนี้พระนะคะ มีทั้งหมด 3 แถวนะคะ ใครปิดพระขออนุญาตจะส่งเป็นวันอังคารนะคะ เนื่องจากว่าไปรษณีย์แถวบ้านหนูหยุดนะคะ ก็ใครปิดพระนะคะ โอนนะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย แล้วก็ เก็บปลายทางนะคะ ไม่มีค่าบริการเพิ่มนะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยเช่นเดียวกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่ๆขาก็เรามาชมหน้าพระกันเลยนะคะ ก็จะเป็นพระนะคะรายการนี้นะคะเป็นพระนะคะกรอบทองนะคะ แล้วก็ตัวองค์พระนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะ อันนี้เป็นทองคำแท้นะคะพี่นะ นี่นะห่วงหนาๆนะคะ ก็เป็นเหรียญเสมานะคะบล็อกพระครูหลังพระพุทธนะคะ หลวงพ่อโตนะคะนี่หลวงพ่อโตนะหลังหลวงพ่อพุธหลวงพ่อโตนะคะ ปี 2496 นะคะ พี่วีค่ะเหรียญคมๆนะคะเอาจริงๆหนูก็นานๆนะจะเจอนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่หายากนะคะ พี่นะเพื่อนะคะจะเป็นพระนะคะบ้านใครนะ หรือว่าสายไหนหรือว่าใครที่ชื่นชอบศรัทธานะคะ พี่นะองค์นี้นะคะปกติหนูถ้าเป็นเนื้อเงินนะพี่นะหนู 22,000นะคะ แต่ว่าหนูจัดโปรนะคะ องค์แรกนะเอา 20,000นะคะเอา 20,000นะ รายการแรกนะคะ ถัดมานะคะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดหนังนะคะ รายการนี้น้องยุ้ยเอา 20,000นะคะสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการนี้เป็นกรอบทองนะคะเลี่ยมกรอบทองยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบทองยกซุ้มนะ นี่ กรอบเป็นทองคำแท้นะตอนนี้ทองคำนะพี่นะขึ้นไปแพงมากนะคะ หนูยังขายราคาเดิมอยู่นะคะ ก็รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะ รายการนี้พระเป็นเนื้อเงินนะพี่นะ ถ้าเกิดว่าใครปิดนะเดี๋ยวหนูแถมกล่องไปให้นะคะ นี่แล้วดูโค้ดด้านล่างนะคะ 6 6 3 4น่าจะเป็น778นะคะพี่นะ น่าจะเป็น78นะคะ นี่มีโค้ดด้วยนะคะ ด้านล่างนะ รายการนี้เอา 5,500 นะคะ เป็นตัวองค์พระเนี่ยเป็นเนื้อเงินนะพี่นะ เป็นเนื้อเงินนะ นี่สวยมาก หลวงพ่อโสธรนะคะ โอ้สวยจริงนะ รายการถัดมานะคะเป็นเขี้ยวเสือนะคะหลวงพ่อปานนะคะรายการนี้น้องยุ้ยเอา 4,000 นะคะพี่นะอยู่ในกรอบนะคะเลี่ยมกรอบเงินยกซุ้มให้ด้วยนะคะนี่สำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะมี3ห่วงนะคะ นี่ ก็ช่วงนี้นะคะยัง มีลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะคะก็ต้องขอบคุณนะพี่ๆ FC ทุกท่านนะบางท่านนะคะก็ถ้าไม่สะดวกโอนเลยนะจองพระไว้นะคะรบกวนมาจำไว้ครึ่งหนึ่งได้นะพี่นะรอเงินเดือนออกนะคะรายการถัดมานะคะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะรายการนี้เป็นพระเนื้อเปียกทองนะคะแล้วก็เลี่ยมกรอบเงินยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะหน้าพระนะมีรอยจานนะคะน้องยุ้ยเอา 4,500 บาทนะคะนี่กรอบเงินนะคะเป็นรอยจานนะนี่ 4,500 บาทนะคะสำหรับพระหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนโอ้โหด้านหลังเป็นรอยจานชัดเจนมากนะคะสวยงามนะ พี่สวยจริงๆนะองค์นี้นะคะนี่เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะรายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะเลี่ยมด้วยกรอบนะคะด้านนอกนะเป็นกรอบเงินนะคะพี่นะนี่ขอบด้านนอกนะคะเป็นกรอบเงินนะนี่แล้วก็เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะให้อีกหนึ่งรอบนะคะอีกหนึ่งครั้งนะคะนี่โอ้โหพระสวยนะเอา 4,000 นะพี่นะองค์นี้นะโหสวยจริงนะคะนี่ผิวนะมันจัดเลยนะคะ น่าจะแก่น้ำมันตั้งอิ้วนะคะพี่นะแล้วก็เนื้อหามวลสารนะคะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ นี่น้องยุ้ยเอา 4,000 นะคะ ช่วงนี้นะ เอาจริงๆหนูไลฟ์พระเนี่ยส่งลูกเรียนนะจริงๆส่งลูกเรียนนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะเป็นผู้มีอุปการะคุณนะต้องขอบคุณจริงๆนะคะที่ยังอยู่กันอย่างเหนียวแน่นด้วยนะคะรายการนี้น้องยุ้ยเอา 4,000 บาทนะคะรายการถัดมานะคะเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะเป็นงาแกะนะคะโอ้โหต้องบอกก่อนนะ ว่าไม่ธรรมดานะคะเลี่ยมกรอบนะคะเลี่ยมกรอบก็เป็นกรอบเงินนะคะกรอบเป็นกรอบเงินนะพี่นะสิงห์นะโอ้โหงาแกะนะพี่ดูผิวท่านนะคะนี่ พุทธศิลป์เนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วนะคะเรามาดูผิววันนะนะงาแกะช่ำๆแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อเดิมนะสิงห์ยกขานะคะนี่ เลี่ยมกรอบเงินนะคะโอ้โหสวยจริงนะ เอา 5,500 นะพี่นะเอา 5,500 นะราคานี้หนูบอกเลยว่าหนูลดให้นะเอา 5,500 นะพระพี่ๆทราบอยู่แล้วนะคะเป็นงาแกะแบบนี้นะ ขนาดนะพี่นะนี่ประมาณ 2-3 นิ้วนะพี่นะตัวหนึ่งนะนี่ไม่น้อยนะ1ข้อผู้หญิงนะคะนี่ตัวใหญ่นะคะหนูเอาแค่ 5,500 นะพี่นะเฉพาะสิ่งตัวเดียวก็ 5,500 แล้วนะอันนี้อยู่ในกรอบด้วยเลี่ยมกรอบเงินให้ด้วยนะคะรายการถัดมานะคะเป็นเหรียญเงินเจ้าสัวนะคะรายการนี้น้องยุ้ยเอา 6,000 บาทนะคะพี่ๆคะเหรียญเงินเจ้าสัวนะใครสนใจนะคะแอดไลน์หรือโทรมาหาน้องยุ้ยนะพี่นะส่วนเรื่องราคาเราคุยกันนะคะถ้าหนูนะคะจัด พอต่อรองแล้วหนูปล่อยให้ได้นะพี่นะแบ่งปันกันก็ปล่อยนะพี่นะเป็นราคานะคะการซื้อขายพระเนี่ยเป็นราคาที่เราพึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะคะรายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะออกวัดหนองโพนะคะรายการนี้อยู่ในกรอบแบบนี้นะเนื้ออัปปาก้านะคะนี่เอา 4,000 นะคะเรียมกรอบยกซุ้มนะพระแท้ดูง่ายนะคะคมคมชัดลึกนะคะพี่นะเลี่ยมกรอบยกซุ้มนะนี่ โอ้โห พระก็สวยด้วยนะคะปกตินะเนื้อปากกาต้องแพงกว่าอยู่แล้วนะคะน้องยุ้ยคิดแค่ 4,000 นะพี่นะก็แบ่งเขาเรียกอะไรนะแบ่งปันนะแบ่งปันกันนะคะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะเรียมกรอบแบบนี้นะคะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะนี่ สวยจริงนะพี่นะจอบนะนี่ โหหนูเอา 4,000 นะคะพี่นะรายการนี้จอบใหญ่นะคะนี่ เลี่ยมกรอบนะแล้วดูหน้าพระนะบอกเลยว่าสวยมากนะคะพระผ่านการใช้งานนะคะมีสึกหรอบ้างนะคะผ่านการใช้งานนะ เอา 4,000 บาทนะคะเอา 4,000 บาทนะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะวัดคงคารามนะคะหนูเอา 3,000 นะคะพี่นะเป็นพระเนื้อเงินนะคะห่วงเป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่นะพระเนื้อเงินห่วงเชื่อมนะโหเอาจริงเมื่อก่อนไม่พอขายนะหนูเคยขาย 3,000 4,000 นะลูกค้าให้ 6,000 นะเรื่องจริงนะพี่นะนี่ไม่โกหกนะ เพราะว่าลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าชอบนะ คือมีพี่ท่านหนึ่งปิดไปนะคะลูกค้าขอแบบซื้อต่อเลยนะพี่นะ จริงท่านให้ 6,000 นะ รายการถัดมานะคะหลวงพ่อทองสุขนะคะพระเป็นเนื้อเงินนะคะอยู่ในกรอบเงินนะคะเลี่ยมกรอบเงินยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับหลวงพ่อทองสุขนะคะ นี่เอา 5,000 นะคะพี่นะ249 2498นะคะโห วัดตโนดหลวงนะ โอ้โหหน้าพระนะที่ระลึกนะคะในงานฉลองกุฏินะคะพี่ๆค่ะนี่เอา 5,500 นะคะหลวงพ่อทองสุขนะพระเป็นเนื้อเงินนะคะอยู่ในกรอบเงินแบบนี้นะคะรายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะรายการนี้นะเป็นพระเนื้ออัปปาก้านะคะด้านหลังนะเราจะเห็นว่าเป็นสิงห์ด้วยนะคะนี่ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะคะหลวงพ่อกวยนะคะน้องยุ้ยเอาจัดโปรให้นะพี่นะเอา 1,800 บาทนะคะจัดโปรนะบางท่านนะคะก็อาจจะเห็นว่า ทำไม พระแต่ละรอบมาไม่เหมือนกันนะก็แล้วแต่นะคะบางองค์หนูก็จัดโปรนะพี่นะแล้วแต่ว่าจะโดนองค์ไหนนะคะซึ่งเอาบอกตรงบางทีเราก็จำไม่ได้นะเราจัดโปรองค์ไหนราคาเท่าไหร่นะก็ ถั่วๆกันไปเนาะพี่เนาะบางไลฟ์ราคาก็ไม่เท่ากันนะคะก็พระที่มาที่เราซื้อก็ไม่ได้มาแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดหนังนะคะรายการนี้เป็นกรอบเงินนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะเอา 5,500 นะคะพี่นะพระเป็นเนื้อเงินนะคะอยู่ในกรอบเงินด้วยนะคะพระเนื้อเงินกรอบเงินนะคะ นี่ เอาจริงๆใคร ช่วงนี้นะคะใครปิดพระนะถือว่าพระนะถ้าพี่มีเงินนะเก็บพระไว้เลยนะพี่นะ หนูก็พอเก็บไว้บ้างนะคะพี่นะบางครั้งก็เงินหมุนบ้างนะคะไม่ทันก็ออกมาปล่อยขายนะคะรายการถัดมานะคะเพราะว่าช่วงนี้พระราคาถูกนะเอา 5,500 นะคะหลวงปู่สุขนะคะเนื้อเงินนะคะอยู่ในกรอบเงินแบบนี้นะคะ2466นะคะหลวงปู่สุขนะนี่เลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะพระนะหลวงปู่สุขนะคะนี่ รายการถัดมานะคะเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มนะคะวัดนางในนะคะอยู่ในกรอบเงินแบบนี้นะคะเบี้ยแก้นะ เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มมา 4,000 นะคะกรอบนะคะเตรียมกรอบเงินให้ด้วยเนาะ นี่ พุทธศิลป์สวยนะคะ พุทธคุณเราทราบอยู่แล้วเนาะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะโอ้โห องค์นี้หนูเอา 2,200 นะคะพี่นะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ช่วงนี้ไลฟ์พระทุกวันนะคะพี่นะหนูไลฟ์พระทุกวันนะ ฝากช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องด้วยนะคะเมื่อวานหนูลง300 300นะนี่หลวงปู่สุขนะคะวัดคลองมะขามเฒ่านะคะหลวงปู่สุขนะ รายการนี้เป็นพระเนื้อเงินนะคะพี่นะหลวงปู่สุขนะคะ หนูเอา 4,000 นะคะพี่นะเอา 4,500 นะ 4,500 แล้วกันเนาะ ใครสนใจก็เพื่อโดนใจนะคะเพื่อพี่นะโดนใจนะคะก็ห่วงเราจะเห็นว่าเป็นห่วงเชื่อมนะคะรายการนี้เอา 4,500 บาทนะคะ พระหลวงปู่สุขนะคะเนื้อเงินนะ รายการถัดมานะคะเป็นยอดธงอยุธยานะคะโอ้พระสมัยโบราณนะพี่นะยอดธงนะนี่ เอา 4,500 บาทนะคะ พระเป็นเนื้อเงินด้วยนะคะพี่นะนี่เป็นพระเนื้อชินเงินนะ หนูดูสักครู่นะว่าใช่เงินหรือเปล่านะไม่น่าใช่นะ 4,500 บาทนะคะถ้าบอกว่าเงินไปเดี๋ยวไม่ใช่นะหนูโดนนะคะโดนนะโดนพี่ๆนะ อ่ะรายการถัดมานะคะหนุมานหลวงพ่อสุนนะคะเป็นไม้แกะนะคะหนุมานหลวงพ่อสุนนะ โอ้โหดูเอา 2,500 บาทนะคะคาบความเก่านะคะนี่เอา 2,500 บาทนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเห็นว่าเป็นหลวงปู่ทิมนะคะหน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะนี่เลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะหลวงปู่ทิมนะเอา 4,500 บาทนะคะสำหรับพระหลวงปู่ทิมเนื้อกระไหลทองนะคะอยู่ในกรอบนะคะกรอบเงินนะคะเป็นกรอบเงินนะคะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบยกซุ้มนะ นี่ ถัดมานะคะก็จะเป็นนะหลวงพ่อเงินนะคะ นี่เป็นพิมพ์นิยมนะคะน่าจะเป็นพิมพ์นิยม B นะนี่ อยู่ในกรอบนะคะเลี่ยมกรอบเงินแบบนี้นะคะหลวงพ่อเงินนะเอา 4,000 นะคะพี่นะหลวงพ่อเงินนะ โอ้โหเลี่ยมกรอบ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะเนื้อปากก้านะคะ นี่ เอา 4,500 นะคะสำหรับหลวงพ่อเดิมนะอยู่ในกรอบนะคะเลี่ยมกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อยนะคะเลี่ยมกรอบเงินยกซุ้มด้วยเนาะ มา รายการสุดท้ายนะคะสำหรับ EP นี้นะคะหลวงพ่อไปเอา 5,500 นะคะพี่นะอยู่ในกรอบโอ้โหพระแท้ดูง่ายมากนะสวยจริงๆนะหลวงพ่อไปองค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นกรอบเงินนะเอา 5,500 บาทนะคะ โอ้ นี่สวยจริงนะนี่ ก็ท้ายคลิปนะคะเหมือนเดิมนะช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์นะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านและช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ 0954678770สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆจากช่องยุ้ยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ